โอเคครับก็กราบสวัสดีพบกับผม TaeautoRacingThailand นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อยู่ที่บ้านพี่แม็กคาร์บอนนะครับ ก็วันนี้มาพบกับแนะนำตัวหน่อยครับพี่ครับชื่อเล่นชื่ออะไรพี่
ชื่อเล่นชื่ออีทครับ
อ่าพี่อีทนะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวรถพี่อีทนะครับผม
ครับผม
อันนี้พี่อีทรถปีอะไรพี่
สองพันสิบเก้า
เป็นปีสองพันสิบเก้าอ่า
ครับผม
เป็นสีดำส้ม
ครับผม
อืมก็โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวรถพี่นะครับผมว่ามีของแต่งอะไรบ้างนะฮะก็มาที่ด้านหน้าเลยนะฮะโอ้โหโลโก้หลาเลย
แอล อี ดี ครับ
อืมสุดยอดครับ
อันนี้อันนี้กลุ่มรักคุณเลยนะครับผม
อ๋อกลุ่มรักพี่เลยฮะ
ครับผม
นี่นะฮะเลขตองสามนะครับผม
ครับผม
ก็เลขตองสามนี่นึกถึงพี่อีทได้เลย
ครับผม
มีคนเดียวแน่นอน
ครับผม
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูของแต่งจุดแรกเลย อ่า อันนี้เป็นที่จับโทรศัพท์ใช่ไหมพี่
ครับผม
อันนี้ยี่ห้ออะไรพี่
เอ่อ อันนี้จำไม่ได้เหมือนกันครับซื้อจาก
จำไม่ได้โอเค
เอ่อ ดามาด้าครับ
Lazada อืม
ครับผม
แล้วตัวขายึดอะไรพี่
อันนี้คือน้อง น้องบอลนะครับ น้องบอลแนะนำมาก็
อืม
ตามเขาครับ ซื้อมาจากน้องบอลสองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบ
ครับผม
อ่า แล้วก็ฝากระปุก จีทีอาร์
อันนี้จี ที อาร์ มาจาก เอ่อ แอล แซด Racing Shop ครับ
โอ้ ร้านดังนะ แล้วก็มี
อันนี้ก็ แอล แซด เหมือนกันครับ
แอล แซด นะครับ ตุ้มปลายแฮนด์
ครับผม
ของ จี ที อาร์
ครับผม
ว้าวปลอกแฮนด์อะไรพี่
บอกแฮนก็เสียแทนครับ
เสียแทนอืม
ครับผมมาไล่มาจากเสียแทนครับ แนะนำมา
อืมบอกแฮนด์ประมาณเท่าไหร่พี่
เจ็ดร้อยครับผม
เจ็ดร้อยโอ้คู่หนึ่งนะเจ็ดร้อยโอ้โหกระชับมือเลยนะฮะ
ครับ ครับผมเจ็ดร้อยคู่หนึ่ง ครับ
มาถึงประกับ
ประกับสองพันครับ
นี้ สองพัน
ร้านพี่เล็กเหมือนกันครับ
เป็นของ ซี บี หกห้าศูนย์
ครับผม
โอ้โห ยอดนะครับ
เขามี เอ่อ รีเลย์อะไรเตรียมพร้อมเลยครับ แค่เราไป
อืม
ติดต่อเขาเขา
ติดต่อเขาทำให้เลยอืมเสร็จสรรพเลยวันเดียว
ติดให้เลย ทำให้เลยครับ ครับผมครับผม
แล้วก็มีวัดรอบใช่ไหมครับ
ครับผม
วัดรอบ ตัวนี้ก็ร้าน
เปาครับผม ชื่อเปา
อ๋อ เปาอ๋อเปาเปาที่กี่ฟิกโอเคครับ
ครับผม
ของกลุ่มตามบางมา
ครับผม เนี่ยกลุ่มตามมา
อืม ตอนนั้นได้มาเท่าไหร่พี่
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
ครับผม
ว้าว ก็คือเขาทำให้เลย
ไม่ครับ เอ่อ ทำมาจากตออฟอะ ตออฟที่อยู่ ที่อยู่นนทบุรีครับที่เปิดที่ตั้งกลุ่มใหม่ตอนนี้ครับ
นนทบุรี อืม
ตออฟอะครับ
เขารับทำอยู่ถูกไหมพี่อืม
ครับผมเขาทำ ทำทำกับเขาอยู่ร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
ก็มี
อันนี้มาจากร้านมาจากตู่ปากน้ำครับอันนี้
โอ้ ก็คือของแต่ละอย่างก็คือมาหลายๆที่เลยหลายสำนักเลย
ครับผม ครับผม
มีสติกเกอร์ด้วยนะฮะเนี่ยฮะสวยงาม
ครับผม
แล้วก็มีที่แขวนของ จี จี อาร์ถูกไหมพี่
ครับผมก็แอล แซด นะครับ
อืม แอล แซด โอ้โห ปุ่ม ดูปุ่มพี่เขานะ
อันนี้คือไฟสปอตไลท์ครับ
อืมไฟสปอตไลท์คือ อ่า เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
อันนี้คือสีเหลือง
สีเหลือง
เดี๋ยว
อ๋อ ยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้เปิด
<laughs> เอาแล้ว
อ๋อ โอเคครับไฟตัดหมอกสีเหลืองนะฮะ
นี่ครับสีเหลือง ครับผม นี่คือสีขาวครับ
อืมสีขาว โอ้ คือแยกสวิตช์กันเลย
นี่ครับ อันนี้คือไฟตาแมว
ไฟตาแมว
นี่ครับ
อ๋อ เป็นสีฟ้านะฮะ
ครับผม
อืม
นี่คือ
ที่ชาร์จแบต
คือชาร์จแบตครับ
ถูกไหม
ครับผม
ชาร์จได้สอง สองหัวเลย
สองครับผม
โอ้ สุดยอดนะครับ
เอออันนี้คือร้านเดทครับ
ร้านเดท
เลียบด่วนรามอินทราครับ
เดทรถด่วนรามอินทราก็มีทั้งปุ่มแล้วก็ที่ชาร์จด้วย
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
ก็คือเซตเดียวกันหมดเลยร้านเขา
ครับผมครับผม
อืม ดูไฟด้านหน้านะฮะ เมื่อกี้ นี่คือไฟตาแมวปุ่มเมื่อกี้นะฮะ โอ้โห สีฟ้า โคตรสวย
ครับผม
อืม ไฟตาแมวนี่ก็คือของร้านพี่เดชป่ะครับหรือว่า
ครับผมนี่เดทครับ
พี่เดชเหมือนกัน
ครับผม
อืม แล้วก็ต่อมาสปอตไลท์
สปอตไลท์ก็เดทเหมือนกันครับ
เดชเหมือนกัน อ่า เราดูชมไฟสปอตไลท์นะฮะ เดี๋ยวนะพี่ โอเคครับ อื้อหือ จ้ามากครับ ตำแหน่งนี้ ติดด้านข้างเลยคู่เลยอ่ะ
ครับ
โอ้โห สว่างมาก
ครับ
สุดยอด อืม ครบเซตเลยนะฮะ สำหรับสายลุยออกทริปโดยเฉพาะเลยนะ
ผมจะออกทริปโดยเฉพาะ
โอ้โห สุดยอดเลย
ของของมันต้องมีครับผม
ของมันต้องมีใช่ไหม
ครับผม ของมันต้องมี
ใช่ เพราะไฟเดิมนี่มองไม่เห็นแน่นอนอืม
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ใช่ไหมพี่
ครับผม ติ๊กเกอร์นี่คือมาจาก เอ่อ สุขสวัสดิ์ซอยยี่สิบสี่ครับ
สุขสวัสดิ์ซอยยี่สิบสี่
ครับผมที่เราไปวันนี้แหละ
อืม
ครับผม
ที่เราผ่านใช่ไหมพี่อืม
ครับผมที่เราผ่านวันนี้แหละครับ
สุดยอดเลย เป็นฟิล์มนะครับ อันนี้คือไม่ใช่ไฟนะครับอืม
ครับผม ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่
ถือว่าเนียนนะ
ติด ครับผม ติด ติดด้านนอกครับ ไม่ใช่ติดด้านใน
อืม อืม ตัวเห็นจานแบบแวบๆนะฮะ จานนี่ จานตัวนี้เป็นของอะไรครับพี่
ของ
จูปิเตอร์ป่ะพี่อืม
จูปิเตอร์ครับผม
จากจูปิเตอร์ แล้วก็มีขาจับสร้าง
ครับ ครับผมเขาจับสร้างของ
อืม
เสียแทนครับ
เสียแทน อืม ก็คือสั่งจากเสียแทนได้เลยเซตนี้
ครับผมเสียแทนชุดนี้ครับ
อืม ก็มีจานจูปิเตอร์ ขาจับแล้วก็ปั๊มนิชินสอง
ครับผม ครับผม
pot
ปั๊มมิชินคือ แอล แซด ครับ
อืม อ๋อ ปั๊มนิชินอาร์เซนนะฮะ
ครับผม อันนี้คือร้าน แอล แซด
อืม
อันนี้ก็ แอล แซด เหมือนกันครับ
อืม มีสายนะฮะ สายถักนะฮะ
ครับ
โอเค อันนี้ถามราคาได้เนาะ
ครับผม
โอเค อ่า ชิ้นแรกเลยพี่ จานจูปิเตอร์เท่าไหร่พี่
อันนี้พันสองครับ
พันสอง
ครับ
โอเค แล้วก็มีบูธของ จี จี อาร์ ด้วย
ครับ บูธนี่คือสามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาทโอ้
ครับผม
สวยมากเลย ดูตัดสีตัดกันแบบเด่นมากพี่
ครับผม
แล้วก็มีเป๊กล้อหน้า
พริกล้อหน้าก็สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับ
สามร้อยห้าสิบอืม
นี่คือร้าน แอลแซด เหมือนกันครับ สองอย่างเนี้ย
อืมเซตสองอย่าง ส่วนเป็นจานกับขาจับก็เป็นของเซแทนใช่ไหมฮะ
ครับผมเสียแทน
อืม แล้วก็มีปั๊มนิชินสอง pot เหลี่ยม อันนี้เท่าไหร่นะพี่
อันนี้สองพันครับ
สองพัน สายอะไรพี่ สายถัก
สายก็ห้าร้อยครับ
สายห้าร้อยสองพันห้า
สองพันห้า
โอ้โห นี่แค่ชุดหน้านะฮะ
ครับผม
โอเค ประมาณที่ล้อครับพี่
อืม
ล้อเป็นของ Click ใช่ไหมพี่
ครับผม Click ร้อยยี่สิบห้าครับ
Click ร้อยยี่สิบห้า
ครับผม
อ๋อ ของปีสองพันสิบเจ็ดหรือเปล่า
ครับผม
อืม ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่พี่
สับกับเพื่อนมาครับ
อ๋อสับกับเพื่อนมา
ครับผม
โอ้ สุดยอดเลย
วันนั้นเขาใจดีครับเขาให้สับก็ขอขอบคุณมาก
อื
ขอบคุณเขาด้วย
ม
ขอบคุณปั๊กครับ
ครับผมโอ
เขาชื่อปั๊กอ่ะ
้ อ๋อพี่ปั๊ก
คนที่สับให้ผมครับผมพี่ปั๊กอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ที่อยู่กลุ่มกับเราอะครับแอล
อ๋อใช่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 อืม
อีดี อ่ะ
สุดยอดเลยครับ สีสวย อ๋อ ตอนแรกพี่ไม่ใช่สีนี้นี่
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม
เป็นสีม่วงครับ
สีม่วง
ครับผมทำทำเป็นแม็กของร้อยยี่ของร้อยห้าสิบธรรมดาเนี่ยครับแต่ว่าไปทำสีมาเป็นสีม่วงครับ
ม่วงไทเท อ๋อ แล้วก็ทำสี อืม
พอดีมีคนแนะนำมาเออ
อืม
แม็กร้อยยี่สิบห้าเนี่ย
ครับผม
มันเบา
มันเบาอืม
สำหรับ Click ร้อยห้าสิบ
อืม
ผมก็เลยอยากได้
ครับพี่
ก็เลยไปอ้อนวอนเขาก็พอดีเขาให้สับไงก็ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ปั๊กมากจริง
<laughs> อื ม ครับพี่ ครับผม โอ้ดูสวยเลยนะครับ พอจานแบบเข้ากับล้อมากเลยนะ อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะ ผมมองว่ามันสวยมากเลยนะมันกลมกลืนมาก
ครับผม ครับผม
แล้วแบบถูกใจผมอะ <laughs> อันนี้ก็คือคันนี้ก็สุดยอดเลยครับ เป็นแนวทางสำหรับผมเหมือนกันนะ
อ๋อ
ก็ยางเป็นของอะไรพี่
ยางเป็น
ของ ไอ อาร์ ซี เปล่า
ครับ ไอ อาร์ ซี ครับ อันนี้คือ
อืม
ตอนแรกผมไม่รู้เรื่องยางหรอก ผมพอผมมาอยู่กับ
อืม
แอล อี ดี เนี่ย
ครับ
แอล อี ดี แนะนำแบบว่า ให้ใส่ยางแบบนี้ไง
อืม
พอใส่มาเสร็จปุ๊บ โอ้โห มัน มันได้อะครับ มันได้
ได้ใช่ไหมพี่
มันได้เลย
อืม
มัน มันเข้ากับโค้ง เข้าโค้ง เข้าอะไรนี่
อืม ก็คือตอบโจทย์การขับขี่ของพี่
ครับผมตอบโจทย์ อารมณ์เรา
อื
สุดยอดมากครับ
ม ก็ใช้ได้ดีใช่ไหมพี่
ครับผม
ก็ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเป็นของ
ครับผม
ไอ อาร์ ซี เหมือนกัน
ครับผม
นี่นะ มีสติกเกอร์ของ Clickแต่งหล่อด้วย
ครับผม
โอ้ พี่ชอบเลขสามเหรอครับ
ครับผมชอบเลขสามครับ
อืม โอเคพี่ ต่อมาขาตั้งพี่
ขาตั้งก็เป็นตู่ครับ
ตู่นะครับ
ครับ ตู่ปากน้ำ
ตู่ปากน้ำ ได้มาเท่าไหร่พี่
อันนี้ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับ
ประมาณสามร้อยห้าสิบนะ โอ้สวยมากเลย เอ้ย ผมนะ ผมเห็นแอบเหลือบๆเห็นอะไรข้างใน
อ๋อ
<laughs> โอ
อันนี้ก็คือเสี่ยแทนเขาแนะนำมาครับ
้
กันพวกโคลนพวกอะไรลงท่อเข้าท่อนี้ครับ
อืม อืม
ก็เลย
เป็นงานก็คืองาน handmade ขึ้นมาเลยใช่ไหมพี่
ครับผม ครับผม
โห สุดยอดมากเลยครับพี่
ตอนแรกผมไม่รู้อะไรหรอก เขาแนะนำมา
อื
ผมถือว่าเขาแนะนำดีมากเลยครับ
ม อืม เท่าไหร่พี่ทำมาเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อยใช่ไหม
ครับผม
กับเสี่ยแทนถูกไหมฮะ
ครับผม
อืม เป็นงาน handmade นะครับที่ประดิษฐ์ขึ้นมาคือการพวกหินพวกโคลนกระเด็นใส่นะครับ
ครับผม ท่อ
ท่อใช่ไหมฮะนี่นะฮะ
ครับผม
สุดยอดเลยโห เป็นการแปลง อันนี้คันที่สองนะที่ผมเห็นใส่แบบนี้แล้ว
ครับผม
ต่อมาก็เป็นโช้คของ วาย เอส รุ่น G Sport ถูกไหมฮะพี่ตัวนี้ปรับ
ครับผม
rebound ได้
ครับผม ข้างบนข้างล่างครับได้หมด
อืมข้างบนข้างล่างเลย โห ตอนนั้นได้มาเท่าไหร่พี่ตัวนี้
อันนี้คือสามพันเก้าครับ
สามพันเก้าอู้
ครับร้าน แอล แซด เหมือนกันครับ
อืม ก็ราคามาตรฐานถูกไหมพี่
ครับ
อื มไล่มาก็มีตัวล็อกโชคร้าน แอล แซด เหมือนกัน
ครับผม
นี่ใช่ไหม
ครับผม แอล แซด เหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็จะ
โอ
เป็นแข้ง้ แข้งของเสียแทนครับ
แคร้งทำสี อืม
ตอน
ก็
มัน
เท่าไหร่พี่
ตอนนั้นเขารวมกันครับ มีอันนี้แล้วก็
อืม มีชิ้นนี้อ่ะฮะมี
อาร์ม
arm ด้วยอ๋อ arm
แล้วก็แล้วก็ตัวนี้ครับ สามอย่าง
ท่อสามอย่างเลย
ห้าร้อยครับ ที่เขาทำตอนนั้น
อืมโอเคเดี๋ยวไล่ก่อนเฉพาะแข้งนะครับผม
ครับผม
ก็คือเสียแทนเขาก็รับทำเหมือนกัน
ครับผมรับทำครับ
ก็เป็นทำโลโก้แดงถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โลโก้แดงแล้วก็เหมือนยิงทรายป่ะพี่เห็นเหมือนเล็ม
เนี่ยผม ครับ เออ มันใช่ครับ
มีเกล็ด อืมเหมือนเห็นเหมือนมีเกล็ดมีเกล็ดระยิบระยับ
ผมชอบตรงนี้อย่างเดียว อืม ผมชอบแบบสีแดงอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เห็นของเขาผมก็อยากได้ไง ก็เลย
ใช่อืม
ถามเขาดู เขาบอกว่า เออ เข้ามาดิ เขาทำให้ เขาว่า
อืม
ก็ตกลงราคาก็เข้ามาทำด้วยกันนะครับ
อืมโหถือว่าสวยจากเดิมมากเดิมๆนี่คือดำสนิทถูกไหมพี่
ครับผมดำสนิท ดำไม่ดำอย่างนี้หรอกครับ
โอ้
ดำแบบ ดำแบบออกจะออกม่วงๆหน่อยนิดนึง
ก็ใครสนใจก็ติดต่อเสียแทนได้นะครับผมราคาไม่แรงนะครับราคากันเองก็เป็นงานที่แบบก็ถามว่าดีไหมก็โอเคนะครับ
ครับผม ไม่แรงครับ ครับผม
พอได้เลยแข็งเป็นรอยก็ไปทำสีใหม่ได้เลยครับผมก็เหลือบเห็นด้านในครับพี่โอ้โหสายระยงระยางมีไฟด้วยอันนี้ไฟตาแมวถูกไหมพี่
ครับผม ไทตาแมวครับ
เป็นสีอะไรพี่ตัวนี้
สีเหลืองครับ
สีเหลือง
สีส้มครับ สีเหลืองครับ เหมือน เหมือน เหมือนไฟเลี้ยวเรานี่แหละครับ
อ๋อเหมือนไฟเลี้ยวสีส้มเลยนะอ่าโอเคนี่อ๋อพอเปิดไฟพาหมากก็จะเป็นอย่างนี้กระพริบ
นี่ครับ ครับผม
อืมก็คือทั้งไฟเลี้ยวทั้งไฟพาหมากข้างในก็จะเห็นพร้อมกันเลย
ครับผม
โอ้สว่างมากครับผม
นี่ครับ นี่เวลาเปิดไฟเลี้ยวอะครับ
อืมเวลาเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมพี่นี่ครับไฟเลี้ยวก็จะติดด้วยนะฮะ
ครับผม
ยอดเลยเชื่อมเงินก็เพิ่มความสว่างเพิ่มความปลอดภัยให้กับรถเราด้วย
ครับผม ใช่ครับ
อืมด้านในผมเห็นโอ้โหมีคอคอกองคอเลนนะฮะ
คอกวางคอเดชก็คือ
คอเลนอืม
นี่เลยครับผม นี่ครับร้านนี้ครับ
<laughs> นี่
ร้านนี้เขาสุดยอดมากครับเนี่ย
นี่ครับสติกเกอร์ครับ <laughs> เออ
ครับผมร้านนี้ครับ จน ทำกับเขาบ่อยเขาเลยให้สติกเกอร์มาครับ
อืมโอเคครับเสียแทนแพงไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ครับผม
อายะสุดยอดครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไล่ไปเลยพี่นี่โอ้มีแรปสติกเกอร์นี่เป็นสติกเกอร์ถูกไหมพี่ไฟท้าย
ครับผมสติกเกอร์ครับ
อันนี้จากร้านอะไรพี่
เอ่อ นัดไลซิ่งครับ
นัทไลซิ่ง
ครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
อืม สี่ร้อยห้าสิบบาทอันนี้เขาเรียกลายมาแต่งหรือเปล่าพี่
ครับผม
ว้าวโอ้เป็นการดีไซน์ที่แบบ
ออกมาออกรถมา
แปลกตาดีนะ
ออกรถมาครั้งแรก
อืม
ก็รู้จักนัดไลซิ่งอะครับ
อืม
ก็เลยไปหาเขาทำกับเขาเลย
ไปหาเลยพี่ไปหาเขาเลย
ครับผม
ว้าว
ตอนนั้นเขาเปิดร้านอยู่เลียบด่วนรามอินทรา
อ๋อนี่คือของแต่งชิ้นแรกๆของพี่เลยป่ะหรือเปล่า
ครับผมแรกๆเลยครับเนี่ย
โอ้สุดยอดคือทนนะเนี่ย
ครับผม
โอ
ประมาณ
้
จะเข้าปีครับ สอง จะเข้าสองปี
โอ้คือสติกเกอร์เขาไม่ลอกเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ ปีกับหนึ่งเดือนครับตอนเนี้ย ปีกับหนึ่งเดือนครับ
อืม ใช่พี่แต่ว่าคือยังเห็นชัดใช่ไหมยังมีความสว่างอืมเป็นดีไซน์ที่แบบเออแปลกตาสวยดีครับผม
ครับผมยังเห็นชัด ครับผม
มาเดี๋ยวเราไล่มาด้านข้างด้านนี้นะฮะด้านขวาของรถนะฮะ
ครับ
ก็จะมีท่อหนึ่งใบนะฮะ
อืม ท่อร้อยยี่สิบห้าครับ
โอ้ท่อร้อยยี่สิบห้า
ครับ
โหแตกต่างดี
มีคนเขาแนะนำมาก็ตามเขาอะโอ้
อื ม
พอตามปุ๊บก็มันได้ครับมัน
อ
มันตือบโจทย์เรามากเลย
ม ยอดเลย
เราเสียมาเยอะไง พอเรามาเจอกับเสี่ยแทนเนี่ยเออเสี่ยแทนก็แนะนำดีครับ
อืม ครับผม อืมยอดนะครับนี่คอท่อก็เป็นของหน้าสุทธิสาร
ครับผมหน้าครับสีสัน
อืมก็เป็นมุดเข้าไปข้างในใช่ไหมพี่
ครับผม
คอหลบเนินนะ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดครับก็มาหม้อน้ำครับพี่หม้อน้ำของ บี อาร์ ดี หรือเปล่าตามนี้เลยฮะของ
ครับ ครับ
บี ซี เอ็กซ์เป็นหม้อน้ำสร้าง
ครับ ครับผม
โอ้แล้วก็มีการหม้อน้ำของงานอินโดหรือเปล่าใช่พี่
หม้อน้ำก็ แอล แซด เหมือนกันครับ
โอ้ แอล แซด จากร้าน แอล แซด นะฮะ
ครับผม
โอ้สวยงามมากตะแกรงสีแดงโอเคครับเดี๋ยวเราถามที่ท่อกันแล้วที่ท่อประมาณเท่าไหร่พี่
คือคิดรวมเลยครับ
เดี๋ยวมาทั้งเส้นเลยเอาคิดรวมก็ได้เลยพี่
คิดรวม สองพันห้าร้อย ครับ
สองพันห้านะ
ครับผม
มีทั้งคอถูกไหม
ครับครับผม
มีคอแล้วก็มีท่อนะฮะ
ครับ
อืมนี่คือสองพันห้านะฮะสุดยอดเลยดีไซน์ที่ปากท่อนะฮะคือโอ้นี่เขาดีไซน์ออกมาใช่ไหมพี่
ครับผม
ให้มันยื่นออกมา
ใช่ครับ
โอ้กลมกลืนมากเลยอันนี้ผ่าอะไรพี่
พาหมก
ผ่าหมก
หมกกระพือครับ
หมกกระพือ
ครับ
สุดยอดครับผม
อันนี้อ่ะ
แล้วก็มีสาย
อันนี้เป็น
ครับผมสายหม้อน้ำ
ครับผม
อ
ปลดืวาล์วครับ
ม ปลดวาล์ว
ปลดวาล์วจาก เอ่อ เสี่ยแทนเหมือนกันครับ
เสียแทนเหมือนกัน
ครับผม
ปลดวาล์วเท่าไหร่พี่สายนี้
ปลดวาล์วห้าร้อยครับ
ห้าร้อยเฉพาะสายใช่ไหม
เฉพาะตัวนี้ครับ ห้าร้อยเลย
อ๋อไอ้ส้มๆนี้ใช่ไหม
ครับผม
ตัวเขาเรียกว่าปลดวาล์ว
ครับผม
อืม
เวลาเราจะยกดูบล็อกเราก็ถอดตรงนี้ออกครับ
ครับผม
แล้วก็ยกขึ้นเลย
อืมก็คือทำให้เวลาเรา service มันง่ายขึ้น
ครับผม
อืมสุดยอดนะฮะ
อันนี้ก็เป็นของ พี ซี เอ็กซ์ ครับ
อ๋อ พี ซี เอ็กซ์
สองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ด เป็นบางโคลนนะ
ครับผม
เออมันเข้าท่าจังเลยพี่
อันนี้ อันนี้เสี่ยแทนก็แนะนำเหมือนกัน
แนะนำมาเหมือนกันอืมเท่าไหร่พี่บางโคลนนี้
อันนี้คิดสามร้อยครับ สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยสามร้อยห้าสิบบาท
ครับ รวม
อืม
หมายถึงว่ารวมตรงนี้ด้วยนะ
อ๋อรวมสายโอเค
รวมพวกนี้ ครับผม
นี่คือทั้งเซ็ตสามร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
ว้าวสุดยอดเลยครับผมแล้วหม้อน้ำนี่มาเท่าไหร่ครับ
หม้อน้ำนี่ขาดอีกสิบบาทก็สามพันครับ
สามพัน
ครับ
โอ้ยยะคือได้ทั้งหม้อน้ำทั้งเซ็ตเลยเป็นหม้อน้ำสร้าง
ครับผม ใช่ครับ
อืมแล้วตัวเนี่ยครับตัวครอบ
ตัวครอบนี่ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยนะฮะจากร้าน แอล แซด นะครับผมนี่นะฮะโอ้โลโก้โลโก้เด่นมาแต่ไกลเลย
อันนี้คือ นัดไลซิ่งครับ
ลาไลซิ่งเป็นงานสติกเกอร์เหรอครับ
ครับผม
อืมเป็นเอ่อสีส้ม
ก็คือเขาจีบเขาตัดตรงนี้เลยครับ
อืม die cut แบบลงตัวเลยนะทัด
ครับผม
die cut ตามตัวอักษรเลย
ใช่อยู่สองร้อยครับข้างละร้อย
สองร้อย ข้างละร้อยเป็นสองร้อยคู่กันเลย
ครับผมครับผม
ไม่ลอกกันนะสติกเกอร์เขาทนจริงๆอืมโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไล่ด้านบนพี่
ไม่ลอกครับ ครับ
มาขอโทษนะครับนี่นี่คือหน้าจอหน้าจอสีใช่ไหมพี่
ครับผม
เป็นสีอันนี้เป็นสีรุ้งหรือเปล่าอันนี้ไม่มีลายเนาะเป็นสีรุ้งอันนี้ได้จากร้านไหนพี่
ไม่มีอะไรครับ เอ่อ เดทครับ ช่างเดท
ช่างเลด
ครับผม
อืม
ช่างเดทรับอยู่สองร้อยครับ
สองร้อย
ครับผม
โอ้สวยมาก ครับผม สีมันเปลี่ยนเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
คือมันอยู่ด้านในโคม
ครับ
อืม
ใครเห็นก็ทักได้นะครับ มิตรภาพพี่น้อง
<chuckles>
แอล อีดี
ครับผม นี่นะฮะ โลโก้ด้านหน้านะครับผม
ครับผม
สวยงามนะครับ นะครับ นี่คือคร่าวๆนะครับ ของแต่งทั้งคันของรถพี่อีทนะครับผม หลังจากใช้งานมารถคันนี้มีปัญหาอะไรไหมพี่รุ่นนี้ รุ่นคลิกร้อยห้าสิบ
อ๋อตอนตอนแรกๆนะ
ครับผม
มีมีปัญหาครับ
อืม
พอผมมารู้จักแอดมินแทนเนี่ย ผมก็
อืม
เริ่มปรับความรู้แบบว่า ผมแต่งรถไม่เป็นนะครับ
อืม อ๋อ แต่งรถไม่เป็นด้วย
ไม่เป็นเลยครับเพราะว่า
อืม
เห็น YouTube เห็นอะไรมา
ครับผม
มันที่ที่ว่ามันโฆษณาได้ไหมล่ะ
อืมอืม
ผมก็อยากได้ เอา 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 คือตอนนั้นคือเอาอย่างเดียว
อืม
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลย
พอแอดมินแทนแนะนำ
อืม
ผมก็รู้ว่าเออ
ครับผม ก็เลย
มัน มันลงตัวแบบ เสียเงินมาก
อืม ครับผม
มันเสียเงินมากแต่มันคุ้มไงครับ
อืม ก็คือ
ดีกว่าเราจะไปซื้อก๊อกแก๊ก ซื้อก๊อกแก๊กก็เสียมากเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันพังเร็วครับ
ใช่ใช่ใช่อื
พังเร็วมาก
ม ก็ถ้ามีคนแนะนำพี่ก็ได้พูดหมายถึงว่า ถ้ามีคนแนะนำก็คือ ทุกอย่างเลย ก็คือได้ของแท้แน่นอน
ใช่ครับ
ก็คือใช้งานได้จริง
ครับผม
ก็คือลงตัวเลยแล้วก็ตอบโจทย์พี่ด้วย
ครับ ใช่ครับ ตอบโจทย์มากเลย
โอเค ก็คือคุ้มกับเงินที่เราเสียไป ถูกไหมพี่
แล้วกลุ่มนี้ดีอย่างหนึ่ง
อืม ครับผม
ผมไม่เคยเที่ยวไหน เขาก็พาไป
ไม่เคยที่ไหนเลย อ๋อ
ครับ น้ำตรงน้ำตกเนี่ยผมไม่เคยไปนะบางครั้ง
ครับผม ก็คือชีวิตพี่ตอนแรกๆก็คือทำแต่งานถูกไหมพี่
ครับผมทำแต่งาน
ไม่เคยได้เที่ยวเลย
ครับผมไม่เคยเที่ยวเลย พอผม
ตั้งแต่อืม
ออกรถคันนี้มาปุ๊บ ก็มีลุงคนหนึ่งอยู่โรงแรมอะแนะนำให้เข้ากลุ่ม
อืม ครับผม อื
วันแรกผมเขามีตติ้งอยู่สวนลุม
ม
ผมตื่นแต่ตีสี่อ่ะ
อืม โอ้โหตื่นเต้น
ไปเลย ตื่นเต้นอ่ะ อยากไปอ่ะ
<laughs> ครับพี่
ไปทริปแรกอยู่กาญอ่ะ
อื
มันมากมันครับผม
มมันมากเลยใช่ไหมเป็นประสบการณ์แรกของพี่เลย
ประสบการณ์แรกเลย
ที่ขี่เจ้า Click ร้อยห้าสิบไอ
ครับผม
อืม ก็ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับ
ครับ
พาเราเที่ยวได้ทุกที่เลย
ครับผม
อืม ก็คือแต่งมาคือไม่เสียดายเลยเงินเลยที่เสียไป
ไม่เสียดายครับ
สุดยอดจริงๆคุ้มเลยใช่ไหมพี่
มัน มันคุ้มมัน สุดยอดแล้วครับ
ครับผม พาเราไปไหน นู่นนี่นั่นได้ครับผม
ครับตอนนี้ผมเหลือแค่
แล้วก็ ครับผม
จะกลับกาฬสินธุ์ไม่รู้ว่าจะได้จะจะกลับไหม
อ๋อ
กำลังตัดสินใจอยู่ครับตอนเนี้ย
อ๋อมี
ว่าจะว่าจะเอากลับกาฬสินธุ์น่ะ
อืม ปีใหม่ก็คือมีแนวโน้มว่าจะกลับบ้านจะกลับกาฬสินธุ์เลยคันนี้
ครับผม ครับผมครับผม
โอ้เดี๋ยวเรามารอติดตามพี่กันนะครับ ว่า พี่เขาจะไปได้
ไม่รู้ว่าผมจะจะจะไปไหมต้องต้องคิดดูก่อนครับ
อืม ครับผม อื ม สุดยอดครับ คลิกคันนี้ ก็ตอบโจทย์พี่เขานะฮะ ก็สไตล์การแต่งของพี่เขาก็เป็นความชอบของพี่เขา แล้วก็ได้คำแนะนำส่วนหนึ่งจากเสี่ยแทนถูกไหมฮะอืม
ครับผมเจอแทน
ก็ส่วนสเต็ปเครื่องอะไรก็พี่ก็ขอหมกไว้ถูกไหม
ใช่ครับหมกให้ครับ
โอเคไม่เป็นไรครับผม โอเคครับ ก็คร่าวๆนะครับ ของแต่งของรถพี่อีทนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อ้อเหลือนี่นะฮะ ก็คือพี่มีโปรเจกต์ในอนาคตถูกไหม
ใช่ครับผม
ของน็อตนคม
ครับผม
นี่นะฮะ น็อตนคม ก็คือน็อตทั้งคันเลยถูกไหม
ครับผม
พี่จะใส่น็อตทั้งคันเลย น็อตเลส
ครับ ใช่ครับ
อืม สุดยอดนะฮะ ก็เดี๋ยวติดตามชมรถพี่อีทอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าพี่เขาจะแต่งออกมาเป็นยังไงนะครับ หรือจะสวย สวยกว่าเดิมไหมนะฮะก็คร่าวๆนี้ก็ผมว่าสำหรับผมก็คือรถของพี่อีทนี่คือว่าเต็มมากสุดมากเลยสำหรับผมนะ
ขอบคุณมากครับ
อ่าครับพี่ก็เป็นรถที่เป็นแนวทางให้กับคนอื่นๆได้อะพี่ผมมองมองแล้วนะจากของแต่งเพราะว่าพี่ใช้ของแท้หมดเลยก็มีแบบแต่งนู่นแต่งนี่ก็สวยงามนะครับ
ครับผม ครับผม ฟังเสียงท่อไหมครับ
เอาได้ได้ได้ครับได้ได้ได้
โอเคครับผม <laughs> ลืมขาตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ปล่อยมุกแล้วผมเนี่ย
นี่ครับเสียงท่อนะฮะไม่ขอบอกนะครับว่าลูกอะไร <laughs> สเต็ปนะฮะนี่นะฮะโอ้โห
โอเคครับผม
กระพือครับขอบคุณมากครับพี่สุดยอดมากเลยโอ้เสียงท่อถูกใจยอดมากก็ขอบคุณพี่อีทมากนะครับผมสำหรับให้การรีวิวรถนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผมขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมเพจเพจกลุ่ม
กลุ่ม อ่า
YouTube ด้วยนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดสั่นกระดิ่ง